และอีกอย่างชาวพุทธเราไม่ได้หลงธรรมดานะตอนนี้เมื่อก่อนยังหน้าทางทองยังพอรับได้นะ ตอนนี้ณลูขี้แล้วนะ หรือหน้าดากอย่างเงี้ย ฮะ โอ้ยจะไปเสริมอยู่ดากได้มันก็พอแรงแล้วคน นะ เสริมมันต้องเสริมนิสัยเสริมความดีความงามในใจตัวเองดิ นะ นะ โอ้ยกูนายดิ เนาะ หน้าดากท้องบ่ ลงละกระดมดากเขาพร้อมเด้เนี่ยอาจารย์ก็ได้มันวิปสถานน่ะนะ มันไปยังกันละปัดเนี่ย โอ้กูกับหัวกับพ่อเลยล่ะ ฮะ ฮะเกิดมาอายุปันฮะมันที่พ่อไปแนวอื่นอยู่ดีกูว่า กูกับเขาก็เราเห็นลงหน้าหูขี่นี่แหละ ฮะ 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 ฮะโอ้ย โอ้ยดากมันกับเก่าแก่มันจะไหนจะไล่ละดากหูเขี่ยฮะ จะบอกไม่ผู้ใดไปเฮ็ดแนวนี้ดอก จะไปหาบอกไปจุดทีบอะไร มองว่านะมันเกิดรุ่นกูดอกเว้ยหมอเฮ็ดอยู่นั่น กูเกิดก่อนมันกูไม่เคยพ่อหรอก กูก็ว่ามันกูอ่านมาตำรามาพักอยู่ดอกเว้ย ฮะ หน้าหูขี่วะเนี่ย ว่าก็มีพศนี่แหละ267เนี่ย ฮะ ไอ้ผู้เป็นลงนี่แม่ มันบ่อายดากบ่สนิ มันเป็นตะเบิงมันบ่หูขี่ ฮะ ไปทางไหนสิไปตีหูขี่เขาเบิ่งสมไปลงหมอหัน ฮะ แม่นบ่ล่ะ ฮะ โอ้ยกูก็หัวกับพ่อนี่ล่ะ นะ มันวิปลาสไปเบิดละกูว่าฮะ บ่แม่นนั่งอยู่นี่ไปเฮ็ดน้ำเขาอยู่บ่ ฮะ หน้าหูขี่ กับหน้าดากกันละ ก็สิหูขี่ชาวบ้านเฮาเนาะอีสานเนาะ หูขี่กูนี่เองเสียนะ มันก็เกินไปโพดดอกเว้ย ฮะ เดี๋ยวกูจะให้ไอ้หนึ่งไปเป็นสายไปลงหน้าดาก ฮะ ฮะ ส่งสปายไปลงลองดูมันทำยังไง ไปหาข้อมูลมาให้หน่อยหนึ่งเลย นะ เคยได้ยินมาไหมอายุป่านเนี่ยหน้าดาก ฮะ มันไม่มีหรอก ต่อไปมันจะเอาอย่างมูมา ฮะ โอ้ยมันก็สุดอยู่หันละเนาะมันน่ะล่ะเนาะ หน้าหูขี่นี่เนาะ มันมองสิไปน่ะล่ะ <laughs> โอ้ ไปที่ไหนก็ให้ความหวัง เราอยู่ด้วยความหวังนะ มนุษย์เราเนี่ยอยู่ด้วยความหวังอยู่ด้วยตัณหา แต่พระนี่อยู่ด้วยทำให้สิ้นหวังสิ้น ทำยังไงจะไม่หวัง ให้หมดหวัง หมดอนาคต มันต่างกัน นักบวชเราเนี่ยมาปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อจะให้หมดหวัง ก็หมดตัณหานั่นแหละหมดความอยาก เห็นไหม มันเลยสวนทางกัน เขาบอกถ้าไม่มีความหวังจะอยู่ไปเพื่ออะไรอย่างเงี้ย อยู่ด้วยความหวังคืออยู่ด้วยความว่างหรือว่าอยู่ด้วยความหมดหวังอยู่ด้วยความว่างมีความสุขที่สุด นะพวกเราไม่เคยไปถึงจุดนั้นไม่รู้หรอกว่า มันเบามันสบายขนาดไหน นะ อยู่แบบไม่หวังสิ้นหวังหมดอนาคตเนี่ยโอ้ยสบายมาก นะ ถ้าอยู่ด้วยความหวังนี่นอนก็ไม่หลับ ฮะ จริงไหม ยิ่งไปหวังกับคนอื่นหวังกับลูกกับผัวหวังกับลูกหวังกับญาติหวังกับคนนั้นคนนี้เนี่ย มั่วไปหมด นะ เห็นไหม ไม่เคยสั้นลงเลยมีจะต่อให้ยืดยาวไปเขาเรียกว่าโลกไม่มีทางที่สิ้นสุด นี่แหละเห็นไหมความหวังนี่แหละคือจักรวาล ดูดีๆนะ ใจมันสร้างจักรวาลสร้างภพของมันขึ้นมา ความคิดนี่แหละความหวังนี่แหละเขาเรียกว่าตัณหา นะ นะ เพราะฉะนั้นมันจะพาเราหยุดอย่างไม่มีทาง นอกจากฝึกฝน อบรมตนนะฝึกตนจนเห็นเหตุ นะ เห็นเหตุที่มันพาเกิดพาไปนี่แหละ พาเกิดไม่ใช่เกิดอย่างเดียวนะเกิดตัณหานี่แหละ เกิดความหวังเกิดอนาคตนี่โอ้ยไปมั่วแล้วเห็นไหม นี่ นะ เขาเรียกส่งจิตออกนอก ไปแล้วไปอนาคตแล้ว นั่งอยู่บ้านก็ไม่อยู่กับเราแล้วไปอยู่กับใครเราไม่รู้เนาะ นั่งอยู่กับผัวบางทีก็ไปอยู่กับผู้ชายอื่นนะ ผัวก็เหมือนกัน นั่งอยู่กับเมียก็ไปคิดถึงหญิงอื่นอย่างเงี้ยเห็นไหม ดูดีๆดูดีๆเราจะเห็น เห็นมารยาเห็นมายาของจิต ของใจเรา ถ้าผู้ใดเห็นโทษของจิตใจตัวเองผู้นั้นจะเป็นผู้แก้ไขตัวเองไม่ใช่แก้ตัวนะแก้ไข ส่วนมากพวกเราชอบแก้ตัวมากกว่า ที่ไม่เกิดประโยชน์เลย นะ ถ้าเราเห็นเหตุมันจริงๆนั่นแหละคือเรียกว่าอริยะ เห็นเหตุเห็นสมุทัย ส่งจิตออกนอกเนี่ยเป็นสมุทัยคือความคิดสังขารนี่แหละ ถ้าอยู่ข้างในจะเป็นมรรคคือไม่ส่งจิตออกนอกคือเห็นรู้ทัน เห็นไหม เพราะฉะนั้นการรู้ทันจิตใจตัวเองนี่แหละเรียกว่ามรรค ไม่ได้ไปท่องเอาหรอกมรรค8มรรค9เลย เอามรรค7เนี่ยมรรคตัวเดียวเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย เห็นไหม มันจะสั้นลงสั้นลงภพชาติเราเนี่ย มันจะไม่สร้างความหวังให้ตัวเองสร้างความฝันลงๆแรงๆ ท่านถึงเรียกว่าเป็นมายามโนมายา เห็นไหมหลอกลวงมากใจตัวเองเนี่ย หลอกว่าตัวเองดีด้วยนะ หลวงตาเคยแนะนำใครอยากเห็นคนสวยน่ะหลวงตาจะให้ไปดูในกระจก อยากเห็นคนสวยนะ ไปดูในกระจก อยากเห็นคนหล่อก็ไปดูในกระจก มันจะหลงตัวเอง นะ โอ้ยผู้อื่นเนี่ยเขาเห็นเขาคิ้วไปอย่างนั้นนะเจ้าของยิ้มมาสั่นมาสั่นใส่แว่น นะ คิ้วผมมีก็หาเนี่ยมาเขียนแล้ว นะ เขียนให้เขากงกันในกระเด็นเลยเนาะ <coughs> นะ ลองเบิง เขียนยังมาพ่อได้สักถาวรอีกต่างหาก ไปบวชชีโกนหัวออกโอ้โหคิ้วท่อนี่โปรเมอร์นี่ก็มี จักพากันไปเฮ็ดอีหยังก็รอกกระเรียบปานนั้น นะ เพราะว่างามเพราะว่า ไม่ใช่อันนึงอายุ82เขาไปบิณฑบาตเขาอดหัวบ่ได้ แล้วไปสักคิ้วบักท่อนี่โปรเมอร์นี่ไม่ใช่ จักสิว่าปิดปากอ่ะนะญาติเราบ่ใส่บาตรให้กิน นะ อยู่ช่องเมกนะ โอ้ยว่า คนเฮาก็เป็นไปได้ป่านนี้เนาะเพราะว่าหลงตัวเอง ก่อนอื่นเนี่ยจะหลงสิ่งอื่นเนี่ยต้องหลงตัวเองก่อน แล้วก็ไปหลงคนอื่นหลงสิ่งอื่นไปเรื่อยๆคือหลงมีตัวกูแล้วก็จะมีสิ่งอื่นก็จะมีละถ้ามีเราแล้วก็จะมีเขาละ มีสิ่งอื่นมั่วไปหมดแหละเพราะฉะนั้นกลับมาทำลายตัวตน ทำลายตัวกูของกู นั่นแหละทำลายอนาคต การปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ได้อะไรเลย นะ ทำให้สิ้นเนื้อประดาตัวไม่ได้ผุดได้เกิด เห็นไหม แต่พวกเรากลับอยากเกิดพบดีๆอยากได้ดีๆอยากรวย โอ้ยเนาะพวกเราก็ได้จักสิว่าแนวใด นะ เท่าไหร่โจมยางแล้วก็ยังอยากรวยอยู่ด้วยน่ะนะ ฮะ อีนี่นี่ ว่ามันอยากรวยเจ้าของอยากว่าให้ลูกให้หลานเพราะว่า ที่มันเพื่อแม่เมตตาครับแต่ว่าโบเมตตาเจ้าของจักเม็ด ฮะ ไม่เคยเมตตาตัวเองเลย นะ ยิ่งแก่นะยิ่งอายุมากเท่าไหร่ยิ่งห่วงหลานห่วงลูกนะ ห่วงสมบัตินะ นะ ไม่รู้จะขนอะไรไปได้เนาะ ไม่บ่ล่ะ ขนาดลูกก็เอาดากขึ้นก้อนละเด้คู่มือเนี่ย ฮะ นักดากละเด้คู่ หัวก็นักดากก็นัก ปานนั้นยังเศร้าหาอยากได้อยู่ด้วยน่ะนะ ฮะ ไม่บอก โอ้ยจะเป็นจริโตนเนาะว่าละก็ได้เนาะ เงื่อนกับสั่งบักใหญ่บักโตบัดไปนอนไปนอนหน่อยแม่อยู่หม่องเดียวน่ะ ฮะ เคยเห็นลิงทำเฮือนบ่ลิงเห็ดเฮือนไม่ไง ฮะ ลิงเห็ดเฮือนเนี่ยมันตัดไปหาหักกิ่งไม้มาโผล่เด้ มันก็จะลงมาซองเบิง ถ้ามีหู้สอดมันก็จะไปหักมา โปะไว้ ฮะแต่ว่าย่ามฝนตกขึ้นไปนั่งอยู่เทิงพุ่นเด้ ก็พูดสั่นบอกอยู่ แทนที่จะไปนั่งอยู่ข้างใต้บ่แม่นนี่ ฮะ ลิงลิงลิงนะ เพราะฉะนั้น ใจที่ไม่เคยหยุดนิ่ง จะไม่เห็นหรอก ความคิดเนี่ยก็เปรียบเหมือนน้ำยิ่งกวนก็ยิ่งขุ่นยิ่งมัวยิ่งมองไม่เห็น ฮะ เมื่อไหร่นะไม่คิดอ่ะหยุดคิดมั่งอ่ะนะจะเห็น นะ ก็เปรียบเหมือนน้ำถ้ามันนิ่งแล้วมันจะเห็น นะ มันจะตกตะกอนมันจะเห็นโทษนะ หลวงตาเนี่ย เป็นห่วงพวกเราอยู่นะ พุทธบริษัทเมื่อเช้านี่ก็มีโยมมาจากชัยภูมิ ไปวัดหลายครั้งแล้วล่ะอยากนิมนต์หลวงตาไปอยู่วัดที่เขาสร้างไว้ ที่เนี่ยอำเภอภูเขียว นะ มาหลายครั้งแล้วล่ะไปวัดก็ไปวัด แล้วจะนิมนต์หลวงตาไปยังไงอ่ะ จริงไหม เขาจะยอมเหรอ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์อย่างเงี้ย จริงไหม มึงยอมไหมอีเพชร เนี่ยอีเพชรก็ไม่ยอมละ เห็นไหมอีเพนก็ไม่ยอม จริงไหม ทีนี้จะนิมนต์ครูบาชายไปล่ะยอมไหมอ่ะก็ไม่ยอมอีก ถ้านิมนต์ครูบาสิทธิ์ไปคงยอมอยู่ ฮะ เห็นไหม ที่จริงเนี่ยเขาอยากให้หลวงตาเนี่ยเอาพระที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยออกไปอยู่ หลวงตาบอกว่าได้แต่ต้องรอจังหวะเหมาะสมก่อน นะ ไม่ใช่ง่ายๆนะ จะสร้างพระแต่ละองค์แต่ละรูปขึ้นไม่เหมือนพระพุทธรูปนะ หล่อแป๊บเดียวไปซื้อในร้านสังฆภัณฑ์ก็ได้แล้ว เอาไปตั้งไว้ไหนก็อยู่อย่างนั้นแหละ จริงไหมล่ะแต่พระที่เอาคนทำเนี่ยกว่าจะเป็นพระได้ นะ มันต้องบ่มต้องเพาะต้องฝึกต้องหัดโอ้ยเนาะ จริงไหมล่ะ สร้างวัดมันสร้างง่าย แต่สร้างคนมันสร้างยาก หลวงตาเคยพูดหลายครั้งว่าเราสร้างคนแล้วคนค่อยสร้างวัดสร้างวัดที่ใจตัวเองก่อนนะ วัดคือปฏิบัติไง นะ เห็นไหม โอ้โห ท่านก็ไม่บ่นนะ กูเห็นหลายคนแล้วเนี่ยอยู่อุบลก็เหมือนกันสร้างพระพุทธรูปองค์เบ้อเร่อเลยนะ หมดเงินเป็นล้านหลายล้าน แต่ไม่มีหลังคาที่จะทำหลังคา หลายที่นะ ไม่รู้ไปทางทำไม บิณฑบาตกินเองก็ไม่ได้ ทำไมไม่สร้างวัดในใจตนสร้างพระในใจตนขึ้นมา ปฏิบัติบูชานะเป็นบูชาอันเลิศนะ จำไว้นะ หลวงตาก็ยังโอ้ยเนาะนะ ตอนนี้สร้างวัดที่นั่งกับพระจนล้นอ่ะพระพุทธรูปนี่ล้นวัด ตอนนี้อยากให้เอาไปละเนี่ยมาเสนอให้กูเยอะเลย จะเอารถขนมาให้ กูบอกว่าแล้วกูจะไปไว้ตรงไหนล่ะ จริงไหม มันไม่มีที่เก็บมันเยอะมากเนาะ บางคนในพระเนี่ยก็เลยไปไปให้โยมไปตั้งร้านสังฆภัณฑ์ซะ เอาพุทธรูปไปขายเอาที่วัดนั่นแหละ แล้วก็เอา ถังสังฆทานไปฝากขายด้วย นะก็มีนะไปฝากกันไว้ มีจริงๆนะ เพราะว่ามันเยอะมันไม่เกิดประโยชน์ก็เลยเอาไปเปลี่ยนเป็นปัจจัยมา มาสร้างประโยชน์มากกว่า เห็นไหม เพราะฉะนั้น หยุดหยุดหยุดเนาะ มันเยอะแล้วล่ะเนาะ มาสร้างคนเนี่ยสร้างคนสร้างใจคนให้เขาถึงศีลถึงธรรมเนี่ยเห็นไหม ถ้าใจคนไม่ถึงศีลถึงธรรมเห็นไหมมันหลอกพ่อไปใส่หีบ หลอกน้องไปยันลงหีบยันลงน้ำ ฝังเมียทั้งเป็นก็มี ใจคนมันทำด้วยอะไรล่ะทำด้วยกิเลสตัณหาทำด้วยอารมณ์ ฮะ แล้วจะอยู่กันยังไงอ่ะ ฮะ ระแวงหอดผัวผู้นี้ละเนี่ย ผัวกับระแวงเมียเลยย่ำเลยเนาะมันจะเอาฮะ เห็นบ่ ขนาดพ่อกับน้องนะ วางแผนอย่างดีเลยเห็นไหม